สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณ Kru.poy ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยสัตว์น่ารักนะคะ วันนี้คุณ Kru.poy ก็มีรายงานให้เด็กได้ทำกันด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปทำรายงานกันเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์มีกี่ประเภท เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์มีกี่ประเภทคะ ค่ะ สัตว์มี3ประเภทนะคะ 1. สัตว์บกค่ะ 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ ค่ะเด็กรู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์บกมีอะไรบ้าง จะยกตัวอย่างให้นะคะ คือ สุนัข แมว วัว ควาย ช้างค่ะ ส่วนสัตว์น้ำนะคะ เช่น กุ้ง ปู ปลา หอยค่ะ ส่วนสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ก็จะเป็นจำพวกกบ อึ่งอ่าง คางคก เขียดค่ะ ค่ะเมื่อเด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์ไปแล้วนะคะเราก็จะมาทำรายงานกันนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาดูรายงานกันเลยค่ะไปดูกันเลย ใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบสัตว์ปีกแล้วระบายสีภาพทุกภาพให้สวยงามค่ะ เด็กลองสังเกตซิว่าสัตว์ชนิดไหนเป็นสัตว์ปีกนะสัตว์ชนิดไหนที่มีปีกนะคะ ดูซิให้เด็กสังเกตดู ภาพนกใช่ไหมคะ นกคือสัตว์ปีก ให้เด็กนะคะ วงกลมล้อมรอบตัวนกนะคะ นกก็อยู่ในสัตว์ประเภทที่เป็นสัตว์บกนะคะ ให้เด็กวงกลมล้อมรอบเลย จากนั้นให้เด็กระบายสีภาพทุกภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลย ค่ะ ครูก็มีตัวอย่างการทำใบงานนะคะมาให้เด็กได้ดูกันด้วย สวยไหมเอ่ย เด็กๆนะคะให้ระบายภาพให้สวยงามนะคะ ให้สมกับความเป็นจริงนะคะ ให้เด็กระบายภาพให้สวยงามค่ะสำหรับใบงานและก็กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย